ครับสำหรับ มื้อนี้นะครับวันที่ 18 นะครับเนาะตุลาคมทางช่องยิ้มแล้วรวยได้มาหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวครับก็มาชมเบิงเลียนไทยของแม่ครู่เพิ่นนะครับเนาะที่ครับเพิ่นที่ว่าเอาไว้ถ้าพักผ่อนนะครับเนาะที่เฮียนหลังนั้นมันย่ำแขกไปไทยมามันก็บ่พอกันครับเพิ่นก็ได้เอามาลงไว้ครับเพื่อพักผ่อนครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆยามมื้อแลงนะครับเนาะเป็นบ้านทรงไทยของแม่ครู่มาตั้งไว้ข้างหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะก็สวยงามครับก็สวยงาม ครับสวยงามสมบูรณ์แบบครับก็ขั้นได้ดีแล้วดีบันไดก็เหลือ ก็บันไดบันยังเนาะครับเนาะก็งามอยู่ครับ ตามนี้นะครับเด้อ ครับทางช่องก็จะขึ้นไปหาปูครับว่าปูมันจะมีแนวทางแบบใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ ติดตามครับ
ไม่ไหวเลยพอเลย เป็นนี่เป็นชี้หลายอุกอังหลาย เศรษฐกิจไม่ดี จักสิไปขายหนังอีนั่งท้องพ่อนก็ได้นิดตรงเนาะ สิขายหนังก็ว่าได้ขายดอกน้ำกระถ่วมมาใช่ไหม
อืม
น้ำความผ้าป่าที่แรงกินดาวชาวนครเมืองเราที่การตายเมื่อบาน มันว่าตายจากเมืองเราน่ะนะน้ำว่าถ่วม แต่ว่าฝั่งอีนั่งสมพรมันสิตายก่อนว่าท่าน สิขายนักเอาว่าได้ขายพอฝนตกว่าเช่าสิขายอีหยัง พ่อบอกว่าขายหมกปลาชิวน่ะ เพราะว่าน้ำถ่วมเนาะ กระตึกปลาชิวมาหมกขาย อีนั่งสมพรจะไปขายแพงหลายเด้อ ขายหมกปลาชิวก็ได้ หมกปลาชิวเขาก็อยากกินด้วยคนว่าได้กินแม่นเนาะ
ครับผม
อีนั่งนกเจี๊ยบเคยกินว่าหมกปลาชิว
กินอยู่ปู
ใช้ผักอีตูหอมหอม
ซื้อบอกเจวันตัวนี้ปู
แล้วก็เอาผักอีตูใช้
อืมหิวข้าวอีกแล้ววัน
เขาเอาขิงไข่จะไปเอาใช้ตะไคร้แล้วเอาขิงไข่ใช้
นี่อะไรเนี่ย
แล้วก็เอาบักพริกเป็นหน่วยเป็นหน่วยใส่ด้วย เอาเกี๊ยวห้อยพริกเข้มๆหวานบายเขาหวาน
โอ้
อันนี้ แนะนำให้อีนางสมพรหมกขาย
โอ้เฉพาะแม่สมพร
เฉพาะอีนางสมพรทุกหนักต้มอยู่หันหมกปลาชิวขายซะเด้อพอว่า
ขายหมกจักบาทละพอ
แนวว่าสิรอดแม่นหมกปลาชิวนี่ แนวว่าสิรอดแม่นหมกปลาชิว
อืม โอ้ใครก็ใครก็ก๋วยเตี๋ยวเนาะปู่
แม่นอีหลี แม่นก๋วยเตี๋ยวว่าผ่านว่าผ่านหมกปลาชิวผ่านเอาน้ำมะพร้าวมากินซะก่อน
อื ม
น้ำมะพร้าวกิน
โอ้
หมกปลาชิวให้จังไรกับผ่านผู้เฒ่าก็กินได้เด็กน้อยก็กินได้
โอ้
แค่คือหยังนี่พ่อกับมักคือกัน
อืม
หมกปลาชิว
บ่มีกลางความเนาะปู
หมอว่ากลางงานกับกลางน้อยๆเฮ็ดจังไรก็ได้ขายงานนี้สมพรต้องได้ขาย
โอ้
แต่ขายก๋วยเตี๋ยวไม่ผ่าน
บ่ผ่าน
ใช้ลูกชิ้นหลายเนาะ
<laughs>
บ่ผ่านแต่ว่าปลาชิวผ่าน
อืม
ตัวน้อยๆเล็กพริกขี้หนู แต่อร่อย ถึงใจผู้ใดได้กินแล้วชื่นใจ แซ่บครับกินกับข้าวเหนียวห่อนๆ บ่เชียร์เฮ็ดร่องบ่ร่องบอกอีนั่งสมพรเอียบคือพ่อบอกนั่นล่ะหูจักว่าเอียบปลาชิว คือสิให้บักคนทึ่งเฮ็ดให้อีกบ่
เหยียบ <chuckles> เหยียบปลาซิวจั่งใดเนาะพ่อเนาะ <chuckles>
อ้ากะเอาปลาชิวใช้เกลือหลายๆ
อ๋อ
เขาเอิ้นเอียบปลาชิว มกปลาชิว มันแพงว่าพอ บ่แพง ขายจะขายแพงเนาะอีนั่งสมพรบ่ได้ขายได้ขายแค่15 บาทกับพ่อ
อืม15 บาท
มกปลาชิว15 บาทกับอิงได้ลูก
มกไปฮอดใส่ละปู
มกไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิออก คักแน่เนาะ เพราะมันธรรมดาบ่ได้ขายไปเรื่อยๆอยู่ดิ
<chuckles>
มกปลาชิวมันบ่แพงบ่ถือเนาะ15 บาทกับพ่อราคานี้ใครต้องซื้อได้ไหมวะ
แม่นครับอืม
ผ่าน รับรองว่าอีนางสมพรจะเก็บเงินคู่มือคู่เว้ย เพราะว่า ขายหมกปลาทิวหมกละ15 บาท ว่าเทียไปหมกบ่ได้ว่าเทียพอ รับรองได้รับรองได้
ครับ
หมกปลาทิวพอหนึ่งข้าวเหนียวนะวะหนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆขายให้เพิ่นนั่งบ่เอาก็ขายแต่ตัวผู้ได้สิไปกินปลาทิวไม่ดอก ก็ยังว่าบายเขาบายเขาบายเขา
โอ้
บาทหนึ่งหมกปลาทิว15 บาทไหมพ่อข้าวเหนียวร้อนร้อนแค่8 บาทเอง ใครก็กินได้คนทุกข์คนยากก็กินได้ คนบ่มีก็กินได้เทพีก็กินได้เคยกินคือกัน กินได้หมดทุกคน ขั้นอยาก ขั้นว่าอยากว่าได้กิน อ้าวเขาว่ากินหรอก ของขี่มันมาทานว่า แล้วแต่ขั้นยานมันขมกับว่าต้องกินเขาว่าหวานเป็นลมเขาว่าขมเป็นยา คักแน่เนาะ คักแน่ว่าอีนางกองกอง อยากน้ำพอได้พอว่า
จ้าแล้วสิเฮ็ดสู่ให้พ่อกินละมื้ออื่น
มกหอนหอนใช้ใบตองมกหอนหอน
อืม
ว่าต้องมกหมอแล้ว
มันต้องหมกหม้อ
จ้า
<chuckles>
มกใช้ใบตอง
ครับ
ให้อีนางโสพรขายหมกละ15 บาทข้าวเหนียวแค่8 บาท จบข่าว
ครับ
จบข่าว
แค่นี้ก็อิ่มแล้วสบาย
แม่นแล้วพ่อ
ผู้ใดอยากได้หลายก็เอาหลายหมก ผู้ใดอยากได้น้อยว่ากินบ่หลายก็เอาแค่นั้น เอาแค่หมกเดียวก็ได้ ข้าวเหนียวอีก8 บาท ไปนักถือว่าอิ่มไหมวะ พอร่วมกันว่าได้ร่วมแล้วถือร่วมจังไหน ข้าวเหนียวก็คือข้าวเหนียวหมกปลาทิวก็คือหมกปลาทิวแค่นั้น ว่าอะไรอยากเก่งนะ มึงแรกโทรไปบอกไอ้นางสมพรเด้อ
จ้า
ครับ
ให้หมกปลาทิวขาย ได้เยอะหรอ แสดงว่าที่รอดตายอยู่ที่พอว่าฉัน เพราะว่าขึ้นบ่หลายไหมบ่
ครับ
ขึ้นบ่หลายแต่อีนั่งสมพร ขายแค่หมกละ15 บาทข้าวเหนียว8 บาทกับพ่อละ จะไปเอาอะไรมากมาย กินแค่อิ่มท้องก็พอ อย่าไปเอาเกินตัว กินแค่นี้กะอุ่นพอ พ่อได้อยู่พ่อได้กินพ่อได้รอดตายแล้วลูกเด้อ อย่าไปกินหลาย อย่าอยากกินหลายเผาผักคอไงนั่นว่าแทบคือปลาชิวดอก บ่อยากกินปลาเผาว่าท่ะ กินปลาเผาเขาไม่ขายหรอกมันแพง ไม่มีใครซื้อได้หรอก กินปลาชิวไปสักครั้ง เก็บหอยเก็บชิวไปสักครั้ง แล้วก็ผ่าน
แซ่บบ่ล่ะปู่บักหอยมื้อวานนี่
บักหอยเป็นยังถือว่า แถบคักแถบไหน เคยกินบ่ล่ะ
แซ่บหลายเนาะปู่
แถบอีหลี
แซ่บแซ่บ
แถบอีหลีว่ามันแถบอีหลีไหม
อืม
แถบอีหลี อาหารการกินวันนี้ก็ผ่าน
มื้อนี้แห้งนุ่มเนาะปู่
พ้นไปด้วยดีฮะ
มื้อนี้แห้งนุ่ม
วันนี้ก็นุ่มมันไม่เหนียวมันเลยนุ่ม
<laughs> ลึดเลยบ่ปู่
นี่เรียกเตะเขาโกปั๊บ ก็ สบายใจดี ใครไปทุกข์ช่างมัน
อืม
วันนี้ขอฉันซะก่อน คักแน่ ขอฉันซะก่อน คักแน่ร้ายกว่าฉัน
ครับ
แต่ไม่เมาหรอกไม่บาดคอหรอก
ไม่บาดคอ
ที่ไปบาดคอให้ยังมันเป็นนักพวกนี้หรอกหาแต่เราหาอีพอกินเห็นว่าเราบอกเลขเพี้ยนว่าฉันว่า
อืม
ไอ้ยังกับว่าโทษกูเมื่อว่าฉันว่าเราไม่ดีว่าโทษไปโทษแค้นโทษอีนางกองกอยกับบักเทียนเองมันเอาเหล้ามอมอีพ่อนั่นแหละ บอกเลข70เลยไปออก72ว่าฉัน เดี๋ยวจัดใหม่จัดใหม่ เมาเท่าไหร่แห้งคิ้ว คักแน่เนาะ แห้งคิ้วก็เก่า เพียงแต่จะบอกไหมจะบอกไหมแค่นั้นแหละ
อืมครับผม
คนไหนจริงใจ ชูป้ายขึ้นมาเลย
อืม
ผู้ใดจริงใจก็พอชูป้ายมาเลย แน่ไหมแน่ไหมพอจะถามว่าแน่ไหม เอาให้มันแน่เอาให้มันแน่ ได้เฮ็ดเด่นเฮ็ดอีหลีพอว่า เฮ็ดอีหลีก็ได้อีหลี เฮ็ดอีเด่นก็ได้อีเด่น เว้าดีก็ได้เว้าร้ายเสียใจด้วย มาว่า พอจะ มันได้ล่าเนาะว่าฉันว่า พวกขาแค่นั่งสีตายแต่ยังว่าหันอยู่ ก็ตามคิวเพราะเขาบอกก็ตามคิว คิวที่5ยังไม่ถึงคิวที่9ที่8การยังว่าเชื่อถือหอดคิวจากของก็ต้องรอตัววันที่1ก็ต้องรอตัว
อืม
แม่นว่าล่ะ
รอไปเรื่อยๆนะปู่
มันยังยาวไกลอยู่
อืมมันยังยาวไกล
แม่ ถือว่าเอามือนี้เราพอ ให้พอคิว9ที่8รัดบ่ได้ที่รัดได้จังไรคนต่างว่าหลวงว่าหลาย ก็ตามคิวตามคิวถัดตัวพ่อก็ยังบอกอยู่นั่นเองคือจังมาหาให้ใจฉีดจากเขาก็ยังให้ตามคิวอย่างนี้ เขายังว่าปนกันไหมบ่
ครับ
ก็อีนางว่าเกียบเขาก็ว่าได้เอิญว่ามาหาเฮงกับเกียบมาเฮียงกันทองรองเขามาว่าดิ คิว1คิว2เขาได้ไปตามคิวแล้ว เฮ็ดอีนางก็ต้องไม่คิว นั่นแหละจำไว้ เอาไปวัน
ปู
สงสัยยังว่า
ปู
ว่า
ข้าวเหนียวกับหมกปลาอันปลาซิวนี่บ่ได้ใส่ร่วมกันบ่ครับบ่ได้กินร่วม
บ่ได้ว่าร่วมกันทำไม
โอ้กิน
จะไปร่วมจังไหนปลาชื่อกับ15
กินไปกินมัน
บาท ข้าวเนี้ยกับ8 บาท
มันสิบ่ครบล่ะปู่
ไปนังที่ว่าคบกินน้ำกัน กินน้ำกัน
เอากินใส่กันว่าเป็นสร้างบ่ปู่
กินน้ำกันชัดตัว ก็เอาข้าวเหนียวมา
เนื้อปู่
ครับ
คุยปลาชิว
ข้าวเหนียวมาคุย
ข้าวเหนียวมาคุยปลาชิวนั่นน่ะ
โอ้
ว่าเข้าใจติ ว่าได้ว่าบวกกัน
ครับ
เขาไม่ให้บวกกันนะ
อื
เฮ็ดจังไดก็ปู่เฮ็ดจังไดก็ครับ
ม
การนังว่าเอาข้าวเหนียวขึ้นมาก่อน
ครับข้าวเหนียวขึ้นมาก่อนเนาะ
ครับผม
แล้วก็คุยปลาชิว
ครับเอามาคุยปลาซิวนะครับเนาะ
คุยแล้วก็อย่าลืมหนังแล้วล่ะ
<laughs>
ถ้าว่าหนังมาฆ่าข้อได้ นั่นแหละ เจ้าข่าว
จบข่าว
จบข่าว
ครับ
นะปู่
น่าตัวเจ้าข่าววะ
อืมแม่นแล้ว
ครับ
มันก็แคบถัดตัว
พ่อ อืม
ไม่กินแล้วไปยังถือว่าได้กินแม้ว่าหยำแล้วก็ต้องกินตัว
ครับ
ครับผม
เข้าปากแล้วก็ต้องกินตัวเจ้าข้าวเหนียวมากวันนี้คุยข้าวยังไงเต้า ขั้นผู้ใดช่างผัวหลายๆก็คือมาหมกนึง เอาข้าวเหนียวมาวันเฮ็ดตรงลงเอากูมักบายกับ บายไป ว่าต้องให้หัวมันกินน้ำหนักมันว่าเบาน้ำ ให้มันเรียกใบตองก็ กูกินคนเดียวก็ได้ แค่คือเก่าว่าฉันว่า นั่นน่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมบอกอีนางสมพรนะ ให้ขายหมกปลาทิวห้ามเกิน15 บาทนะ ขั้นเกิน15 บาทเขาไม่ให้ มันได้ ข้าวเหนียวพอขาย10 บาทถ้าเป็นอย่างนั้นพ่อก็เริ่มไม่ได้ไม่ได้8 บาท
อืม
ลงตัว ขายเท่านั้น เขาว่าเป็นโง่เฮงที่ดีเขาเอิ่นโง่เฮงเลย
ครับผม
เขาจักโง่เฮงบอก ถ้าขายเกินนี้ว่าได้ขาย
แพง
คือขายแพงของจังถึงนะ
มันแพง
ขายเท่านั้นพ่ออยู่พ่อกินนั่นวะ
ครับ
คนทุกคนอยากเขาก็สิได้กินนั่งหูจักบ่
อ
จะไปขายของราคาแพงมันไปบ่รอดกันยังว่า
ืม
อืม
เอาราคาถูกๆนี่นะ15 บาทกับ8 บาท มันจะไปไหนเสีย
อืม
หิวมากกินได้หมดทุกคน
ครับผม
เอ้า นั่นล่ะผู้ใดก็ต้องไม่ผู้ใดก็ต้องไม่ล่ะแม่วะ เงินแค่นั้นเองอิ่มหมดทุกคน
ครับ
เอาตั้งท่านละ
ครับผม
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อให้เจ้าเย็นเป็นทุกข์ให้เจ้าดีไม่แห้งเอากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนลูกเอา
สาธุครับผม
สาธุสาธุ สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยมื้อนี้วันที่18เนาะครับเนาะแต่ก็ได้ลงจากหอปู่ชีปะขาวปู่ตาแล้วครับ ปู่ตาเพิ่นก็ให้แนวทางมาเนาะครับเนาะครับมื้อนี้เพิ่นก็ให้แนวทางครับกับ นี่นะครับเด้อแนวทางก็ตามนี้ครับของวันที่18ตุลาคมครับก็มี598 940กับหมกปลาซิวแม่สมพรนะครับเนาะหมกปลาซิวนี่ขายหมกละ15บาทข้าวเหนียวห่อละ8บาทเด้อครับเด้อครับก็เอามากินร่วมกันนะครับ ปู่บอกมากินร่วมกันก็เป็น815ครับกับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับก็ขอฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ